ในวันหยุดที่เราแสนจะชิลเนาะ ชิลหนึ่ง เอ้ย น้องเอาทันใจไปถ่ายเอาก็พี่เอาตัวนี้ดู ถ่ายเอาก็พี่เอาตัว เอาตัวนี้เอาชิลๆนะ Hello ชิลชอบเปล่า เช็ดแล้ว อันนี้รถไม่ได้เช็ดหรือยา
<laughs>
Nim no peb lub tsheb no yog tsheb tsis no tsav แบบ
ออโต้
ออโต้ อัตโนมัติ มองทางเองวิ่งเอง Nyob no yus zaum Nkauj Xwb, koj thaij yog thaj twg?
จูเกีย
อากาศดีมาก นี่มือป้าปะ เออ ออกดอกแล้วเนาะ พ่อใช่ดอกนี้ป่ะ ที่เป๊ะถ่ายรูป วิวหลังรถ ชมวิว
เอาดินพ่อเยอะจังวะ
ฮะ
ต้นไม้เนี่ย
ว้าว ใครอ่ะ มือใครอ่ะ มือใคร
นี่ใครอ่ะ
อ๋อ เออ ใช่ ใช่ ใช่
ใช่
ว้าว ว้าว อันนี้มีฝนนิดนึงแล้วเนี่ยพ่อ มีฝนละละออง ว้าว สดชื่นจังเลย อุ๊ย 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 Dude. <laughs> Pham toob tso. Koj yuav pham toob cuag na.
Xwb rov qab mus thiab. Xwb nyiam nyiam nce roj nce toj.
Nce roj.
Nce roob li.
Me ntsis nplua nplua, ib yam tsis tshua muaj tsheb ya suab.
สไลด์ วัดเลย ศาลา
เป็นศาลาธรรมดานี่แหละ
เยอะตาเนาะ เนี่ย ก็ไปเที่ยวเนาะสาว ติงสาสาธุ สาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควายา
พี่จ้า
มาธาตุ สมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา ตุสิตาธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา ภควาโลตุตระธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา ปตุตรมะนะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโส นะโมพุทธายะ ธัมโมพุทธายะ นะโมสังฆ ยะปัญจะพุทธายะ นะมามิหัง อปาจะ มาจุปะทีมะสังอาคุ สังยุธาตุ กะยะปะอุปะ ไปอยู่บนเนินเลย
เฮีย ดูไหมเนี่ย ดูขนาดโน้นได้ตุน
เก่ง จิ้วจิ้วจิ้ว
เออหนึ่ง
สองสามจิ้ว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  เก่ง เอาทำเลย
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามจิ้วจิ้วจิ้วไป โอเคโอเคโอเค
เก่งมาก Hnav niam tais tshub khaub ncaws laib lauj, niam tais, me ntxhais loj loj hnav niam tais tshub khaub ncaws laib os. Kav kav kav.
Mouth, mouth, touch your mouth. Nose, nose, touch your nose. Eyes, eyes, touch your eyes. Mouth, mouth, eyes and nose.
น้อง เออ น้อง น้อง เออ ไปเก็บเลย ไปเก็บไว้ที่หน้าห้อง
是是是是，行行行。
ฮะ
เครื่องบินก่อน
ดูท่านอนนางเขา จ้า สวยมาก ท่านางคุณเขา ท่านอนคุณเขา ท่านอน
Xwb ne. ไหน ผมอยู่ไหน อะไรนั่นน่ะ
ตา
ตา มีอะไรอีก หู
ปาก
จมูกเนี่ย มือ มือ นิ้วมือ ไฟ
ไฟ
เท้าเนี่ย
เท้า
ไหน กางเกงเนี่ย ไฟ
ไฟ
来，站起来的，บอกอา 站起来，站起来。 Ua tej no lawm. Tej. ไหน ได้ไหม ป้าทำให้ไหม
Tshum noob qhov muag mej cem cem koj na. Hlub hlub noob xwb na. Cub cub noob xwb na. Txhob tshum noob na.
Phij, yuav kaw noob. Maij khaus, noob maij khaus los? Noob maij khaus, txhob khawb na.
Phij, mov ne. ถูกรีโนเวทให้เป็นทรายทะเล อยู่ที่ทะเล นี่ ซื้อเล่นทราย
นั่นๆๆ ซื้อไม่ทำนะ เดี๋ยวเสียหมดนะ นั่นๆๆ โอเค
เอาไปทับอีกทีนึง
ใจน้องจัง
อุ๊ย
โอ้ นั่นน่ะ ปลาน่ะ
หนึ่งคนไม่
เนี่ย เอาไปใส่เลยเนี่ย เนี่ย ใส่ปู โอเค ดูดิ ผลงานซื้อทางไงมั่ง สวยไหม เอาตัดใส่นะ ตัดใส่ที่มือ โอเค ตัดใส่ให้เต็มๆ นะ แล้วไปวางจะได้สวยๆ เนอะ ใส่ให้เต็มๆ นะ ตั้งใจทำสวยๆ เนอะ สวยหรือยัง เอาให้เต็มก่อน เออ ปัดยังไม่เต็มเลย ใส่เยอะๆ กะ ใส่เยอะๆ ใส่อีก อ่ะ ใส่ ใส่เข้าไปให้เต็มๆ นะ เออ ใส่เยอะๆ เออ เออ สตาร์ได้ยัง สตาร์ โอเค ดันเข้าไป กด กดแล้วก็ดึง เอ้ย สวยแล้ว สตาร์ โอเค
ดูเขา ดูคุณเขาขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้ว คนก็เปิด ดูคุณนาย คุณนายเขาขึ้นไปดูข้างบนแล้ว กะจะเข้าไปในจอเลยหรือไง
นี่ลูก เราไปขึ้นรถกันจ้า
ไปเที่ยวนี่ต้องช่วยถือของนะ Khawv li huv tuaj ua li. Nqa. Xwb, ไปเที่ยวต้องช่วยถือของเนอะ รถอยู่ไหน รถอยู่นู่น
มานี่เร็ว เอาอยู่ด้านหน้าดึงดิ อยู่ด้านหน้าดึง อยู่ด้านหน้าดึงสิ อยู่ข้างหน้าดึงมา อยู่ข้างหน้าดึง อยู่ข้างหน้าดึง หัวชน เอา โอ้ ไปไม่ถูกแล้ว เออ มานี่แล้วนี่
เย้
เก่งแล้ว